สวัสดีค่ะ
มาแต่ไส
ตะบ้านตัว
อีสานหาแนวกินค่ะมื้อนี้สิพาพี่น้องมากิน แกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้ค่ะ ใส่แม่เป้งพร้อมนี้พี่น้อง
ตาบ่กินข้าวบ่
กินอิ่มหรอ
เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ
เอาคันใส่ข้าวสุกนี่ใส่มากินเนาะ
มาค่ะเพิ่งแกงใหม่ๆแซ่บๆฮ้อนๆนำกันค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ค่อยถึงยาว ไม่ค่อยถึงยาวสั่น
แกงสุกแล้วค่ะ
เออ
พี่น้องมาเด้อบัดนี้แซ่บๆนำกันค่ะ
ไปแล้วบ่ล่ะ
เอ้ย
ปิดตะโดนแล้วนะ
ค่ะ
อ่ะ
มาเมื่อไรนี่ร้าน แล้วอี
นี่หลานกำลังกินค่ะมีหยังแน่พ
โอ้
เรื่องดีก่อนได้นะมื้ออื่นก็สิไปนี่
ี่น้อง เนี่ยค่ะ นี่หนึ่งปลาใส่ข่า
มาลอง
นี่ขัวแม่เป้งค่ะ ขัวแม่เป้ง
ลงมาแล้วแม่
นี่ก็ลาบ
เตรียมใส่เงิน100นะ
ไข่มดแดงค่ะ
เพื่อน
ลาบไข่มดแดง
ใส่เงิน100เด้อ
นี่หมกปลาแก้วพี่น้อง
ได้ยินอยู่บ่
แซ่บๆนำกันค่ะ
นี่เราใส่นั่นนะ
ไปตักหน่อไม้
เปิดโทรศัพท์ยังค่อยบ่ได้ยิน
ตักแกงกำลังตัก ตักแล้วบ่แกง เหมือนติ
แกงหน่อไม้ใส่ไข่ไก่
เสีย
เฮ็ดกลางก็ตักถ้วยเดียวพอ
มาแซ่บๆพี่น้อง นี่หมอก็ยังเต็มอยู่ค่ะ
มีแต่น้ำผิดๆเลยเนี่ยยายจานกินแต่ผักบุ้ง
นี่หมอก็ยังเต็มอยู่
ตอนเขาเราจะสัญญาหนึ่งในยาหลังมานี่
ฮะ นี่หมอก็ยังเต็มอยู่ค่ะ
สันแต่ยา แม่
สวัสดีพี่น้องป้อง
เอาละบ่
ยำมันจะน้อยเด้อ
ปลายมากินข้าวน้ำกันมื้อนี้
นั่น
หอนบ่แต่เบิ่งมันหอนบ่
ข้าวเหนียวแซ่บๆ
ละไป
แน่อยู่เนาะ
ก็ดี เนี่ยอยู่
ถ้าจะเย็นนานก็ต้องแบบเลยสิ
พร้อมกับ นางพญามดแดง
นางพญามดแดงใส่นางพญามดแดงนะนี่เด้
นี่
นี่ตี นี่กระมด แม่เป้งคือกัน
อันนั้นพระธิดาของนางพญา
เดี๋ยวหอยแข็งเธอมา
เป็นความไม่ได้
หอยแข็งมาทีหลัง
เออเพียใส่ดีบ่ เพียใส่ดีนะอุ้ยนะระวังแตกปูนะ แตกปูใส่ปากนะ
น้ำเห็ดเผาะเห็ดเผาะมันห่อนโดนเลย
ว่าขั้นยำนะปูใส่ปากมันหอนเนาะพวกนี้ หอน ลืม แมงแข็งโอ้แมงแข็งค่ะเราก็ไปทั่วไป ค่ะ พอเป็นคนไทยกินข้าวสวยหรอก กินข้าวเหนียวไม่เป็น
ลวกมาไม่ไหม้แบบ
นะ
ตู้เย็นเนี่ยหวานมีน้ำแข็งหุ้มเปลือกมานำ
โลใน2 ปีเนาะ
ผมเลยเจ้าข้าน นี่ผมคนมีโอ้โหข้าน
กินยังไง
ไปบิณฑบาตเนาะ
รู้ว่ากินเขาน้ำเขา
กินแล้วก็มา
อืม น้ำเหรอ แมงวันขั้นกินเขามามันมาใส่ลูก
เปิดมานี่ไปใช้แต่น้องมากินข้าว
แล้วมัน
แก้วขวดแก้วแม่งแก้ว ถอนแก้วยกไม่ต้องไปถอนพี่น้องเขาว่านะ มาใส่รถดี 3 นาที
กูเลยต้องร้องเองเนาะ
ลองเดี๋ยวก็รู้สึกว่ามันดีนะเที่ยวเขาไปลองไปส้นกันว่าเป็นยัง
ว่ามันอยากกินฟันดิ แกงนี่นะ กูเลยเคยเขาไปต้องร้องเองว่ามันหอนหอน
ก็ไปบอกผู้เดียวยังไง
ผู้หนึ่งเว้าเรื่องปวดแขวผู้หนึ่งเว้าเรื่อง
ขอโทษพอดีนั้นหอนนี่ในปากเขาบอกว่ากายยำนะ
แก งเห็ดมัน
จูแล้วเค็มมาจางแกงอ่ะ
จืดอยู่ตอนนี้
บ่
แต่ก็แซ่บ มากินจืด
จางแก้วแล้วเพื่อนกินเค็มจัง แก้วแบบแก้วสองแก้วเนี่ย
โอ้ย
ติดหวานเนาะ นั่น
ผู้ใดคือบ่แมงไม้ออกนะ อันนี้นะแมงไม้เต็มอยู่
หวานพอดีกันแล้ว
หวาน
เพียงว่ามันสด
เมื่อคืนนี้บ่มีแมง
บ่ เอามาเมื่อเราบ่มีทำมือซื้อนะ ไปเตรียมผักต้มอยู่ข้างล่างนะ
ต้มอีหลี
ผักปัง
มักแต่หัว
เออ ใส่หนา
เอาหนึ่งแล้วแหละ
มักแต่หัวอันนี้นะ หัวข่านี่นะ บ่มีหัวบ่ มีแต่ลำบ่
เขาขายจังซี่เด้ มันหนึ่งบ่มีหัวแล้ว บ่ได้ปาดเอาเด้ มันตั้งเป็นสิรส
มันบ่อิ่มดิเนาะ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฉันว่ามันหมักสีดา
ด้วยกันนะ
ว่าถนัดเด้
เหนียวปานหมักสีดา
นะ
เหนียวปานหมักสีดา
ข้าวเหนียวนะ ข้าวเจ้านะ
บ้านไกลทางถนนแล้วค่ะ
สีดาก็คือฝรั่ง
แจ่วนี่
ซีฟู้ด แจ่วซีฟู้ดมัน มักอยู่ทางแจ่วซีฟู้ด
มันน่ะ มันหอย
อ๋อ มื้อนี้ก็ได้แต่เช้าปานนั้น
เดี๋ยวต้องเข้าสมุดตัว
แบบนี้พี่น้อง
มื้อนี้อาจจะฮ้อนอยู่
มันหวานต่อฮ้อน
ฟังเขาบอกอยู่ว่า
แบบนี้พี่น้องมากินนำกัน
บ่ดูดบั้งไฟ
แล้วออกไปเมื่อแลเป็นๆ ซะ
เรื่องนี้ 18 มื้อนี้ 19 19 เนาะ
ปวดท้องก็มีจ้ะ
เอาละ
ไปแต่ที่แรกเว้ย
เนาะ มันสมแล้วแม่เป่งไม่ออมสมเนาะแก
อย่างนั้นบ่
ออมสม มันสมแล้วแม่เป่ง
น้อยว่าจะน้ำอยู่ไสเนาะ
หวานไข่หยังติ
เฮ้ย ว่ามันแกงลูกชิ้นพี่น้อง ที่แท้แล้วแม่นเห็ดเผาะ แซ่บขนาด แจ่วบ่ดีอย่ากิน <laughs> ว่ามันหยาบ
ตัวเฮ็ดสิจ้ะ
โอ้ เป็นตาหัวนี่เจ้าก็ได้
แม่ก็นั่นล่ะหยาบ
มันเห็ดเผาะ มันเห็ดเผาะเนื้อเด้ เห็ดเผาะหนัง
กับเห็ดเผาะไฟเนี่ยมันแซ่บ
ไฟไปแล้วค่อยว่า
แล้วผู้มัก เขามักหนังได้มัน
โอ้ ก็ว่าหนัง กุหลาบแล้ว อันว่ามันเย็นนั้นบ่ แต่กู โอ้
นึกว่ามันเย็นแล้วติ
ตลอดได้ใกล้พวกเว้ย
เห็ดเผาะหนังเนี่ยอันตรายอย่างหนึ่ง คันมันเฒ่ามาแล้ว ปุ๊ถึงปุ๊ไงกุ๊บ
เออ
ข้างในมันน่ะ
เอาเชิญค่ะ ขอตอน
ตอนจะดี
คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทั้งสองอีสานหาแนวกินนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่น้องอย่าเข้าใจว่างูเด้อ นอคา สวัสดีครับ